วันนี้ต้นแบบแหวนหนุมานมาถึงมือผมเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับผมอาจารย์ศรีศิลป์ ศิลปินผู้ควบคุมการออกแบบของ LAKSHMI แบรนด์แบรนด์ระดับโลก เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณเอิร์ธ ซี อี โอ เจ้าของแบรนด์ LAKSHMI ได้มาคุยกับผมว่ามีลูกค้าต้องการแหวนหนุมาน ซึ่งทางแบรนด์ของเรายังไม่ได้ออกแบบและผลิต ในเวลาหนึ่งสัปดาห์ผมจึงได้ออกแบบและผลิตต้นแบบตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้ตรวจสอบเช็ครายละเอียด เพราะว่าทางบริษัทส่งตัวต้นแบบมาให้ผม คมชัดสวยงามมาก ผู้ที่ศรัทธาและรอบูชาแหวนหนุมาน ผมบอกได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ หนุมานบุตรพระพายกำเนิดจากคทาตีเพชรจากแก้วของพระอิศวร ผู้ที่ฆ่าไม่ตายมีพละกำลัง